ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหมตอนนี้
อืม
บ่อยๆอยู่ครับ
กี่รอบแล้ว
ประมาณ3 รอบได้พี่ บางทีก็มาตีบ้างมาปาก้อนหินใส่กระจกบ้าง
อ๋อ อ๋อไอกระจกที่เห็นแตกตรงนั้นก็รอยเคยมีเรื่องมาก่อนแล้ว
ใช่ใช่แล้วมันก็แก้กันไปแก้กันมา
อ๋อ อ๋อแสดงว่าแล้วไอ้คนเจ็บนี่เจ็บหนักไหม
อย่างตอนนี้รอดูผลอยู่ครับ
ไม่เห็นว่าไอ้ตอนที่เกิดเหตุนี่โดดหลบได้เหรอหรือยังไง
เห็นว่า โดนลบได้
เป็นเพื่อนเราเหรอ
ไปเอ็กซเรย์ครับ
เรียนอยู่ชั้นอะไรเนี่ย
ปวสสอง
ปวส2
ไม่แล้วในทีนี้ไอ้มีคนเห็นระเบิดไหมระเบิดมันเป็นรูปร่างหน้าตาไง
ว่าก้อนกลมๆสีดำประมาณเท่านี้ก้อนประมาณเท่านี้
อ๋อ อ๋อ
แล้วพันเทปดำมา
อ๋อ
ปลา2 ลูกเลย
อืม
เหมือนเป็น ไทยประดิษฐ์เองเนี่ย
ใช่ครับประดิษฐ์เองเลย
คิดว่าเป็นกลุ่มไหนที่มันมีเรื่อง
<laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครที่ไหน
ถ้าอย่างพวกผมไม่มี
ไม่รู้ว่าใครอะเนาะอืม
ใช่ เหมือนจะเป็นพวกอื่นนะครับแต่เขา คนละวิไลกันอะไรประมาณนั้น
มันเกิดหลายครั้งแล้วเรากลัวไหมมาเรียน
ครั้งนี้เขากลัวเลยเพราะจอดรถกันนี่ทุกวันเลยอันนี้ก็พูดยากเหมือนกันครับต้องจับตัวให้ได้
อืมต้องให้ตำรวจรีบจับตัวให้ได้นะว่าใครทำ
อยากรู้เหมือนกันไหมมันทำอะไร
ใช่อยากรู้อยากเห็นหน้าคนทำเหมือนกัน
อาการเป็นไงเพื่อนเรา
เห็นว่ารอเอ็กซเรย์อยู่ครับรอผลออกมา ตอนนี้ยังไม่ออกมาเห็นว่าโดนช่วงขาช่วงตรงนี้รองเท้านี่น่าจะไปหมดเลยครับแล้วก็ช่วงขาตรงนี้ก็โดนแรงอัดด้วย
อืม
แล้วก็น่าจะเจ็บอยู่พอสมควร